สวัสดีครับวันนี้จะมา พูดถึงเรื่อง เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ถ่าน ที่มันเป็นลิเธียมไอออนนะครับ ยี่ห้อ LiitoKala นะครับ LiitoKala นะครับ LII 500 ชาร์จได้ 4 ก้อนนะรองรับ แบตเตอรี่ไซส์นะครับ26650 21700 20700นะครับไอตัวหน้านี่คือเป็นลักษณะเส้นผ่าศูนย์กลางของแบตเตอรี่นะ อันนี้คือความยาวแบตเตอรี่นะครับ18650 18490 18350 หรือ AA หรือ A 3 ตัวก็ได้นะครับ Battery Charge นะครับ ราคา 499 นะครับ ลักษณะก็เป็นลักษณะนี้นะ จะมีปุ่มโหมดนะ ปุ่มโหมดเพื่อปรับ เป็นลักษณะ ชาร์จหรือว่า fast charge fast test หรือ normal test นะ มันสามารถที่จะเลือกได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกกระแสชาร์จได้ ตั้งแต่ 300 มิลลิแอม 500 มิลลิแอม 700 มิลลิแอม แล้วก็ 1000 มิลลิแอมได้เลยนะครับ จะบอกสถานะ มากมายนะครับ นอกเหนือจากการชาร์จนะ มันสามารถชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ <coughs> นิกเกิลไฮไดรด์นะครับ เมทัลนิกเกิลไฮไดรด์นะครับ ได้ด้วยที่มันมีความจุ หรือ <coughs> ที่มันมีความ แรงดันนะครับ 1.5 โวลต์นะฮะก็สามารถที่จะ ชาร์จได้ด้วยนะครับมาดูรายละเอียดกันนะครับ เครื่องชาร์จอัจฉริยะ ระดับสูงนะครับ พร้อมระบบตรวจสอบถ่านและระบบความจุ มันสามารถที่จะชาร์จเสร็จปั๊บสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่า แบตเตอรี่แต่ละก้อนเนี่ยนะฮะ แบตเตอรี่แต่ละก้อนเนี่ยครับ มัน มีความจุเท่าไหร่นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมวัดความจุได้เรียบร้อยแล้วนะ ในการ test แบตเตอรี่แบตเตอรี่แกะมาจากโน้ตบุ๊กนะ ปกติเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 3,000 มิลลิแอม ตอนนี้มีความจุอยู่ที่247 มิลลิแอมเอง2,478 มิลลิแอมตัวนี้มีความจุแค่ 580 นะครับ ซึ่งไม่เท่ากันนะครับ มันเป็นคุณสมบัติของตัวนี้ฮะที่มันมีความเก่งนะครับ จัดหามาทดสอบนะครับ เพราะว่าเราในฐานะที่อยู่ เป็นผู้ใช้ <laughs> กับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับผม ก็ เขาบอกว่ารองรับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน IMR IMR ก็คือพวก dimension ของมันนะ 18 18650 18490 1850 18350 17670 17500 163400 RCR 123 นะครับ หรือ 14500 10400 เป็นที่เป็น 2A หรือ 3A นะครับ หน้าจอ LED แสดงฐานะกระแสเป็นมิลลิแอมความจุมิลลิแอมชั่วโมง แรงดันไฟฟ้าเป็นโวลต์นะครับ เวลาคือ H นะครับ ความต้านทานภายในของแบตเตอรี่คือ MR มันสามารถที่จะ report ความต้านทานภายในได้ด้วยนะว่ามัน มีความต้านทานแต่ละก้อนเนี่ยมีความต้านทานภายในเท่าไหร่นะครับครับ และมีระบบตรวจสอบความจุของแบตเตอรี่นะมีระบบตรวจจับความต้านทานภายในแบตเตอรี่ มีระบบป้องกันการใส่ถ่านกลับขั้ว ถ้าเกิดใส่ถ่านกลับขั้วก็ไม่เป็นอันตรายนะ มีระบบเปิดใช้งานแบตเตอรี่ที่เป็น0โวลต์ และฟังก์ชันอื่นๆนะครับ นี่มีผู้ซื้อรีวิวมาให้ดูนะ ว่ามันเป็นเช่นไรนะครับ ผู้ซื้อใจดีนะครับ สามารถที่จะใส่ถ่านตัวนี้ได้นะ นี่คือ <coughs> ครับ นิกเกิลไฮไดรด์นะครับ แล้วก็เป็นอันนี้แบตเตอรี่ 18650 ของลิเธียมไอออนนะครับ นี่มีผู้รีวิวมาให้นะครับผม ก็เป็นลักษณะนี้ฮะที่ได้มาก็เป็นกล่องแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันเลยได้เลยนะครับ ครับสินค้าที่ให้มาก็มีทั้งหมด 2 ชิ้น มีกล่องมาให้นะครับเป็น LiitoKala นะครับ Intelligent นะครับ Battery Charger นะครับ เป็น ลักษณะชาร์จไปด้วยแล้วก็มีการ test ไปด้วยเป็นอิสระเลยนะครับ แล้วก็เขาได้แถมตัวนี้มาให้นะ ตัว อะแดปเตอร์นะครับ โมเดล 1220 นะครับ Input 100 โวลต์ถึง 220 240 โวลต์นะครับ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์ก็ได้ 12 โวลต์ 2 แอมป์นะ ตัวนี้ให้มานะครับ ก็ แล้วก็เป็น ตัวนี้ฮะ LiitoKala Lii-500 นะ Smart Charger ครับ Input 12 โวลต์ 2 แอมป์นะครับ แล้วก็ Output เป็น DC 4.2 โวลต์ หรือ 1.48 โวลต์นะครับ หรือ 5 โวลต์ก็ได้นะครับ ได้ 3 ระดับนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมาดูกันเลย เอาตัวนี้ผมจะไปเสียบปลั๊กตอนนี้ นะครับ จะไปเสียบปลั๊กนะ ตอนนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้ว ผมก็ เสียบนี่เลยนะครับ พอร์ตนี้ DC 12 โวลต์เนี่ยนะ เสียบไปเลย ครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีขึ้นเป็นลักษณะนี้นะ ครับ เป็นนูนะครับ นูนี่ ก็คือไม่มีแบตเตอรี่นะ เดี๋ยวผมจะลองเอาแบตเตอรี่มาลองชาร์จดูเลยนะครับ ผมเอาแบตเตอรี่ตัวนี้มาไอแบตเตอรี่พวกนี้ผมทดลอง test ดูเรียบร้อยแล้วนะ ได้ความจุที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ได้แค่ 350 มิลลิแอมป์ชั่วโมงนะครับ อันนี้ได้แค่ 558 มิลลิแอมป์ ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวผมมีวิธีการ test อย่างไร เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ผม เสียบ เบื้องต้นนี่ LiitoKala เนี่ยก็จะระบุขั้วบวกมานะขั้วบวกอยู่ตรงนี้นะครับ ขั้วบวกอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการใส่นะครับฐานที่หนึ่ง แบตเตอรี่ก็มันจะมีหยักให้ทราบว่าอันไหนขั้วบวกขั้วลบ อันนี้เป็นลิเธียมนะ ลิเธียมไอออน ปกติจะมีแรงดันอยู่ระหว่างนะ 3.7 ถึง 4.2 นะ ถ้าแรงดันต่ำกว่านี้แสดงว่าเสีย แรงดันสูงกว่านี้ ก็ระเบิดก็พังนะครับ ก็ต้องอยู่ให้ระดับนี้อ่ะผมเสียบเลย ครับ ขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็คือ เป็นกฎที่1นะ สถานะของมันก็คือชาร์จนะ ชาร์จ หรือเราจะเรียกเรา จะเลือกสถานะ ให้มันเป็นลักษณะเป็น test ก็ได้นะ แล้วก็กดแช่ไว้นะครับ ปุ่มนี้แช่ไว้ปุ่มโหมด แล้วก็เลื่อนมาได้นะ อันที่2คือ fast test นะครับ fast test ก็คือ test อย่างรวดเร็วนะครับ เป็นการ discharge ก็คือเป็นการเพิ่มกำหนดโหลดให้มัน มันจะดำเนินการ discharge แล้วมันจะ report เป็นค่า ความจุให้ ตอนนี้ค่าความจุยังเป็นลักษณะยังไม่แสดงค่าออกมานะ แรงดันนี่จะอยู่ที่ 3.96 โวลต์ในสถานะนี้ เดี๋ยว อันนี้แล้วก็อีก ระดับหนึ่งก็คือ normal test นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะ test แบตเตอรี่ทั่วๆไปเนี่ย เขาจะใช้ ฟังก์ชันของ normal test คือการทำงานของมันเนี่ยมันจะชาร์จจนเต็มก่อนนะ หลังจากนั้นมันจะคายประจุแล้วมันจะดำเนินการประมวลผลนะ report ค่าสัญญาณอันนี้ต้องใช้เวลาประมาณหลายชั่วโมงอ่ะ บางก้อนก็2ชั่วโมงบางก้อนก็3ชั่วโมง4ชั่วโมงต้องเสียบไปทั้งคืนเลยนะพูดถึงบางก้อนเนี่ยนะครับ แล้วก็เนี่ยลักษณะนี้ก็คือชาร์จแล้วมันจะทำงานเป็นตัวใครตัวมันเลยนะสมมติอันนี้ผมก็เอาไปไว้ที่ชาร์จนะ ให้มันมีทั่วๆไปเนี่ยลักษณะการตั้งชาร์จเนี่ย ผมจะ ตั้งเอาไว้เนี่ยนะ นี่ ชาร์จนี่มันจะมีหลายระดับนะครับสูงสุดคือ 1,000 มิลลิแอมนะ 1,000 มิลลิแอม ต่ำสุดก็คือ300มิลลิแอมนะครับ500มิลลิแอม700มิลลิแอม แล้วก็ 1,000 มิลลิแอมแล้วแต่เราเลือกนะถ้าเลือกกลางๆก็อยู่ประมาณ500มิลลิแอมนะครับอันนี้ผมตั้งชาร์จเอาไว้ ก้อนที่1ผมจะให้มันชาร์จ นะครับ ก้อนที่2นี่ผมเสียบเลย นะครับ คู่บวกกับตรงนี้นะครับ ผมเรียกไปตำแหน่งที่2นี่แสดงว่ามันยังไม่เข้า ก้อนอื่น เนี่ยเข้าแล้วพอเข้าเสร็จปั๊บพอเลือกไปปั๊บเนี่ยมันจะอยู่ตำแหน่งชาร์จนะ 3.94 โวลต์นะครับ 0000 มิลลิแอมชั่วโมงนะครับตอนนี้มันในช่วงที่ชาร์จเนี่ยมันก็ report เป็นมิลลิแอมชั่วโมงก็ เช่นเดียวกันในขณะที่ชาร์จนะ เสร็จแล้วพอ ตั้งค่า normal test ขึ้นมาอีกฟังก์ชันหนึ่งมันจะเป็นลักษณะ discharge นะครับมันจะ report มิลลิแอมชั่วโมงมาเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวนี้ค่านี้ 125 อันนี้มันเป็นมิลลิโอห์มนะ เป็นค่าความต้านทาน ของแบตเตอรี่นะครับมิลลิโอห์มนะครับ แต่ละก้อนเนี่ยค่าความต้านทานมันจะไม่เท่ากันอย่างเช่น ผมจะดูมอนิเตอร์ก้อนที่1นะ อันนี้เท่ากันนะ อันนี้ค่าความต้านทานเท่ากัน ส่วนตัวนี้มันเป็นลักษณะ การใช้งาน นะว่ามันกี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ อันนี้คือ report ในการ test ว่ากี่ชั่วโมงเต็มอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก้อนที่3ผมจะ เลือกในก้อนที่2ให้มันเป็นลักษณะอีกฟังก์ชันหนึ่งก็ได้ในเวลาเดียวกัน ผมจะเลือกให้มันเป็นnormal test ก็ได้ฮะ normal test ไอ้ก้อนนี้ <coughs> กับก้อนนี้ตอนนี้การทำงานสถานะแตกกันนะแตกต่างกันนะ อันนี้เป็นชาร์จนะ อันนี้ normal test normal test เนี่ยผมจะ อยากทราบว่าก้อนเนี้ยมันมีความจุเท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งไปแล้วก็เสียบทิ้งเอาไว้เลยนะครับ ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมง หรือกี่ชั่วโมงไม่ทราบ แล้วแต่มันจะ report ออกมา พอมัน report เสร็จมาปั๊บมันจะมีตัวหนังสือบอกว่า end ก็หมายถึงว่าจบสิ้นเรียบร้อยอยู่ตรงนี้นะครับ ผมใส่ไป ผมใส่ก้อนนี้นะ ปึ๊บ มาแล้ว ก้อนที่ 3 นะครับ 3.86 โวลต์ สถานะชาร์จนะครับ เสร็จแล้วก็มันก็เริ่มชาร์จเลยเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มชาร์จแล้วครับ ตั้งกระแสไว้ที่ 500 มิลลิแอมป์นะครับ มันก็เริ่มชาร์จ ผม พอดีแบตเตอรี่มันเก่า ผมเรียกก้อนนี้แล้วกัน เนี่ย เสร็จแล้วก็มันก็ สามารถที่จะ ชาร์จได้เต็มที่เลยนะ พอเต็มมันจะสถานะบอกว่าเต็มนะครับ ถามว่าแบตเตอรี่ ลักษณะนี้เนี่ย ชาร์จเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง ตัวนี้เนี่ยพอชาร์จเต็มทุกก้อนแล้วนะ มันจะแปลงร่างนะครับ มันจะแปลงร่างเป็น power bank สายชาร์จนะครับ เสียบ USB ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาไปชาร์จโทรศัพท์นะครับ หรือไปชาร์จ แบตเตอรี่ หรืออะไรที่มันเป็น charger ฮะ เสียบเข้าไปได้เลย นะครับ มันก็ทำหน้าที่เป็น power bank เลยนะ เป็น USB นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือน power bank 1 ตัวนะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ หรือ เราก็ สามารถที่จะเอาแบตเตอรี่นะครับ ไป ใช้งาน กับพวก อุปกรณ์ที่เป็น USB ทั้งหลาย อย่างเช่นหลอดไฟหลอดนี้นะครับ แล้วก็แกะไป แกะเลยนะครับ เสียบเลย เข้าเลย เห็นที่มันเป็นใช้แบตเตอรี่ 18650 นี่ฮะ ครับ สว่างมากนะครับ ใช้ ในงาน outdoor นะครับ ได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็เป็นหลอด LED ที่มีประสิทธิภาพสูง ใช้งานได้ สามารถที่ใช้แทนไฟฉายได้ด้วยนะ เนี่ยมันเป็นลำแสงเลยนะ ครับ ยังใช้งานได้ประโยชน์ได้อีกเยอะแยะเลยครับ แบตเตอรี่นี่ <coughs> ถ้าเกิดซื้อในออนไลน์ก็มีราคาตั้งแต่ 30 บาทนะ ไปจนถึง100กว่า แล้วแต่ว่ามันมียี่ห้ออะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ความจุเท่าไหร่ หรือแกะจากโน้ตบุ๊กก็ได้นะ โน้ตบุ๊กเก่าๆที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย แล้วก็แกะมาใช้ประโยชน์นะครับ หรือจะเอามามัดเป็นแบตเตอรี่แพ็คก็ได้นะครับ สารพัดเลยครับ เนี่ยดีมาก หลอดไฟนี่มีขายที่ Mr. DIY นะเยอะแยะเลย หลอด100กว่าบาทนะ ใช้งานได้อย่างดีเลยทีเดียว โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็ เล่าให้ฟังถึงประโยชน์ของตัว charger ที่อยู่ในระดับ ต้นๆ ที่ใช้งานประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่านะ ราคาไม่ถึง 500 บาทเนี่ยนะ สามารถที่จะชาร์จ แบตเตอรี่ได้ ทั้งแบตเตอรี่ลิเธียมนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ทำแปลงร่างเป็น power bank ได้ในขณะที่ชาร์จเต็มแล้วนะครับ ติดตัว ไปในที่ต่างๆได้นะครับ ใช้ประโยชน์ได้ใช้ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นี้ก็ นำติดตัวไปด้วยถ้า ก็สามารถที่จะชาร์จได้ มีการ test ว่าแบตเตอรี่แต่ละยี่ห้อ แต่ละ รุ่น ตัวไหนดีกว่ากัน ตรงกับที่โฆษณาไว้หรือไม่ อันนี้ฮะ ตัวนี้เป็นตัวพิสูจน์ได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมช่องเชสไตล์นะครับ กดติดตามนะครับ ไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนี้นะครับ ครั้งต่อไปถ้ามีคลิปใหม่ๆนะครับ จะแจ้งเตือนไปยังเครื่องมือสื่อสารของท่านนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ขอบคุณครับ